สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันนะคะในคาบของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะโดยครูอวยพรข่าวกระโทกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องวัตถุเกิด จากการนำชิ้นส่วนย่อยมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ วัตถุบางอย่างนะคะอาจทำมาจากชิ้นส่วนย่อยๆซึ่งแต่ละชิ้นนะคะจะมีลักษณะที่เหมือนกันมาประกอบเข้าด้วยกันเมื่อแยกชิ้นส่วนย่อยๆแล้วนะคะแต่ละชิ้นของวัตถุออกจากกันก็สามารถนำชิ้นส่วนเหล่านั้นประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ค่ะ เรามาดูนะคะวัสดุที่สามารถนำประกอบกันได้มีอะไรบ้างนะคะ ก้อนอิฐค่ะนักเรียนเคยเห็นก้อนอิฐไหมคะก้อนอิฐก็คือใช้ในการก่อสร้างนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ มีกำแพงเห็นไหมคะนำก้อนอิฐนั้นมาสร้างเป็นกำแพงได้ค่ะ เพราะว่ากำแพงบ้านนะคะมีอิฐหลายๆก้อนนะคะที่สามารถนำประกอบกันนะคะให้เป็นกำแพงบ้านได้นะคะหลายๆบ้านบางคนอาจจะใช้ก้อนอิฐแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะวัสดุที่สามารถนำประกอบได้นะคะ ดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นลูกปัดนะคะ ลูกปัดก็มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะก็จะมีสีสันสดใสสวยงามนะคะ อย่างเช่นนะคะเราสามารถนำลูกปัดนั้นนะคะมาทำเป็นกระเป๋าได้นะคะ เพราะว่ากระเป๋านะคะมีลูกปัดหลายๆเม็ดนะคะที่สามารถนำประกอบเป็นกระเป๋าได้และสวยงามนะคะมีหลากสีแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ต่อมาเรามาดูวัสดุที่สามารถนำประกอบกันได้อีกมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นไหมพรมนะคะไหมพรมก็มีหลากหลายหลายสีเลยนะคะก็เราสามารถเลือกตามชอบได้นะคะว่าเราจะชอบสีอะไร เช่นเราเลือกไหมพรมนี้นะคะเอามาทำตุ๊กตาน่ารักน่ารักได้ค่ะ เพราะว่าตุ๊กตานะคะมีไหมพรมหลายๆเส้นนะคะที่สามารถนำประกอบกันเป็นตุ๊กตาได้นะคะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้นะคะชั่วโมงต่อไปเราจะมาต่อกันอีกด้วยเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ